เชฟเดย์นะฮะขาหมูกรอบ
ครับผมหนึ่งเดียวในไทยจ้ามาเองจ้าเป็นพรีเมียมนะครับไร้มันทุกขาจ้า
by เชฟเดย์ กรอบไปโชะชะโชะชะโชะชะเลยนะวันนี้เชฟเดย์มาเฉาะเองเลย
ใช่ครับ ขอบคุณครับอ่าเดี๋ยวถือถือถือไปด้วยลูกไซ four fifty meter เย่ เออเห็นไหม yeah you can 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 เห็นไหมเราไม่หวงกินจ้ะ
หมูกรอบเชฟเดย์ร้านนี้จ้าร้านนี้นะจ๊ะ
ยิ่งต่างชาติเราอยากให้ชิมอันนี้ only in Thai เป็น premium pork Thailand มิสเตอร์อยู่ครับ M สามห้าศูนย์ลูก L สี่ห้าศูนย์ค่ะ L L เชื่อเชฟ ไม่มาไม่มาหยิบมือถือ แอร์ให้เชฟให้ L คิด M
ไว้แล้วสั่งได้ร้านนี้นะจ๊ะอร่อยจ้า
เสียงดังว่าเชฟให้ L คิด M ลูก วันวัน เออเออ เออ ไม่แมวตอนเฉาะลูกตอนเฉาะลูก ไม่รีบไม่รีบ stop แล้วลูกคาแล้วนิ่งแล้วอย่านาลูกยังไม่ได้หายใจ <laughs> แนะนำ TikTok ล้านวิวล้านวิว อันนี้เรื่องจริงแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวรอน้องแป๊บหนึ่ง ต่อจ้าไปเลยครับ ไม่แข็งไม่เหนียวไม่มันจ้าหนึ่งเดียวในไทยจ้า
ชิมก่อนได้จ้า
อ่า
นะฮะ Crispy Pork ขาหมูกรอบ by เชฟเดย์นะครับที่ครัวคุณต๋อย
ครับผมหนึ่งเดียวในไทยนะจ้าแวะได้เลยจ้า
ครัวคุณต๋อย
ไม่มีขายทั่วไปนะครับ
นะครับ อยู่ที่เซ็นทรัล พัทยานะฮะ
ส่งมาเลย
ยังไงแวะมาชิมกันนะครับ มีงานถึงวันที่เท่าไหร่ครับเชฟ
ถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับถึงวันที่สิบเจ็ดที่เซ็นทรัลพัทยา
มีงานถึงวันที่สิบเจ็ดนะฮะ อ่านะครับไงแวะมาชิมกันนะครับเชฟเดย์นะครับนะฮะ
อ่า มาเองนะจ๊ะ นะดังระดับประเทศจ้ะไม่ต้องกลัวเลยจ้ะ ไม่มีขายทั่วไปนะจ๊ะไม่ใช่หมูตลาดทั่วไปสามารถกินได้จ้ะเห็นไหมหอมมาก ไร้มันจ้ะ
หมูกรอบเชฟเดย์ร้านนี้จ้าแวะดูแวะชิมก่อนจ้าว่าไงสุดหล่อ
เป็นหมูที่ไร้น้ำมันตัวเอง ใช่คือเป็นขีดตามสั่งค่ะเป็นหมูเทวดา